คือเมนูวันนี้พอดีได้ ปลาที่คลองส่งน้ำมาครับ ว่าจะทำทั้งลาบแล้วก็ต้ม เป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิล ไปนั่งเล่นตกปลากับเขาก็แบ่งให้ <laughs> น้าก็ใจดี น้าๆอยู่นะ เราก็ชำแหละเนื้อปลาก่อน เนี่ย ประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะเอาไปฟัก ทำลาบ ส่วนมากคนคนอีสานนะครับก็ มีปลาเขา จะ ทำลาบมากินกันนะ หั่นปลาเพื่อจะทำ ฟักลาบครับพอดี พื้นที่ไม่เอื้ออำนวย ต้องหั่นก่อนค่อยฟักที คนคูเมืองเป็นคนคุยใหญ่ เราได้เนื้อ ปลาที่เราทำลาบแล้ว ครับ แล้วก็จะต้มตัวเนี้ย ต้มวันครึ่งนึงครับว่าน่าจะกินกันหมดหรอกเดี๋ยวครึ่งนึงไว้ไว้ ไปทอดตรงนี้ครับ ตะไคร้นะครับ ผมจะใส่สักสองหัวพอ อืม อ่า ใส่ขาไปเลย รับจิ้มปลา เนี่ยเครื่องเราไว้เนี่ย ถ้าถ้าอยู่บ้านถ้ามีเวลาเนี่ย ผมก็จะเอาพวกเครื่องที่เครื่องต้มยำมาพวกนี้แหละ เอา ไปย่างก่อน มันก็จะเพิ่มความหอมมา อันนี้เราทุบบนหัวเนาะ
อืม อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำข่า
น้ำข่าบดลงไป
อันนี้เป็นต้มปลานะครับ
นี่เรากำลังทำเริ่มทำที่ต้มปลากันก่อน เกลือ
เกลือ ใส่ให้ไม่เป็นไม่เป็นฟองเยอะ ไหมสวยปะสีสวยไหม
สวย
อ่ะทำยังไง นี่ น้ำเดือดนะครับ แล้วเราจะใส่ปลาลงไป ปลานี้เราชำแหละออกมาคือ ส่วนเนื้อปลาเราเราจะไปทำ
ทำลาบ
ทำลาบด้วย ที่เห็นตอนชำแหละแรกมันเยอะเพราะว่า ผมจะแบ่งไว้ทอดพรุ่งนี้ ตอนนี้เราใส่ปลาไปนะครับ
ปลาก็จะเหลือแต่โครง
เราจะต้มเป็นโครงกระดูกเป็นน้ำซุปนะครับ อ่าสามตัวพอแล้ว
ส่วนเนื้อเอาไปทำลาบ
ใช่ถูกต้อง อืม หอมยัง
หอม
แอมหอมไหม
หอมครับ ใส่เกลือ
แต่นี่เดียว
ใส่เกลือนิดหน่อย
เราใส่ไปแล้ว เสร็จแล้วใส่อะไร
ปรุงรส
แค่ตัดเฉย
น้ำตาล
ตัดเฉยน้ำปลาร้านิดหน่อย
น้ำปลาร้า
อืม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
น้ำปลา
อืม
ต่อไปเป็นผัก ผักมีอะไรบ้างคะ ประกอบอะไรด้วย ผักอะไร
ต้นหอมผักชีพวกนี้แล้วก็ผักแมงลัก
ต้นหอมผักชีแมงลัก
ปิดหม้อแป๊บนึง ครับ
มะนาว
มะนาวน้ำมะนาวเลย วันนี้เรามาใส่มะขามเปียกครับ ไม่ใช่สูตรอะไรมันไม่มี
อืม
<laughs> แต่แนวไหมแต่แนว
น้ำแต้ว
<laughs> มันแค่ไม่มีไม่มีสูตรอะไรแต่ถ้าเราใส่มะนาวเราเราจะใส่อย่าอย่าอย่าพึ่งตอนน้ำเดือด เราออกมาก่อนนะมันจะขม อืมแค่นี้ก็น่าจะเปรี้ยวแล้ว อ่าโอเค เสร็จแล้วต้มปลา
ตักขึ้นมาโชว์หน่อย
อืม ใส่น้ำ ใส่น้ำใส่น้ำเป็นน้ำเป็นน้ำซุปนิดนึง
น้ำสต๊อก
ครับน้ำซุปนะ
จ้า
นะครับ ที่ที่ที่ผมสับมา <coughs> พอดีมัน สับไม่ละเอียดเท่าไหร่ โอเคเราจะ ทำให้สุกนะครับ เน้นนะครับทำอาหารให้สุกไม่ไม่ไม่กินดิบกัน ถ้าเป็นพวกประเภทปลา เราก็ ทำให้สุกก่อน ผมสับขาเข้าไปแล้วนะครับ สับ เนื้อขาไปแล้ว ใส่ลงไป
ปลาร้า
ใส่น้ำหน่อย
ปลาร้านิดหน่อย
รวมใส่นิดหน่อย มันหอม ปลาร้าเหมือนเครื่องปรุงครับ
เพิ่มรส
ก็เหมือนน้ำปลาเกลืออะไรพวกนี้ โอเค ขอเย็นแป๊บนึง น่าจะได้แล้วครับ อืม แต่หาช้อนก่อน เราจะทำการ ปรุงลาบปลานะครับ ไหนเนื้อปลาเราสะดุ้งเลย โอ้ยหอม
น้ำปลา
น้ำปลานะครับ อ่า แล้วก็ ใส่ตาม คนกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดผมเป็นคนกินเผ็ด ต้องใส่กันนิดหน่อยปะ
พริกป่น
โอเค ป่น ใส่หลายเสียบหลายเข้ามา
ผงชูรส
<laughs> ครับ ใส่นิดหน่อย
น้ำตาล
นิดหน่อยนะครับ โอ้ แล้วก็ใส่ ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมี ใบสะระแหน่นะครับ แล้วพวกลูกโดดแล้วก็จะมี ใบมะกรูดซอยหอมแดงแล้วก็ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ต้นหอมโอเคใส่ไปเลย อืม สูตรผมคือไข่คุก <laughs> คุกอร่อยคืออร่อย <laughs> คือแบบแอลหอมไหม
หอม
อืมเอ้ยยังยังใส่มะนาวเนี่ย นะ ปานก้อยกี่กระปอมเลย
มีไข่มดแดง
<laughs> อ่ะเขาคนนี้ก่อน เราใส่มะนาวต่อ เอาน้ำตาลตกไหมนะ ใส่มะนาวนะครับ
มะนาว
มะนาว แล้วก็มะนาว แล้วก็มะนาว
พ่อครัวชอบกินผัก ผักก็เลยแน่น
มะนาวนะครับ อืม มาหอมเดี๋ยววะ
ๆเอาแล้วนะ
นะ ปลาคลองส่งน้ำเด้อพี่น้อง อืม เน้นนะครับต้องทำสุกนะครับ ช่วงนี้โรคภัยเยอะ ผมจะไม่ทำอาหารดิบๆโชว์พี่น้องกัน ไม่ทำนะครับแต่แต่ก็ร้อยกินอยู่ <laughs> วันนี้ก็ เราได้มีต้มปลาครับต้มปลานิลนะครับต้มปลานิลคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับที่ผมไปแวะหาพวกน้ามา ผมก็ไปเล่นกับเขาแล้วครับตกได้บ้างไม่ได้บ้างเขาแบ่งมาให้กินแล้วก็ จะมีลาบปลา ครับ
อ๋อ
ฟักบักหยาดหรือว่าหันนี่ ญาติเขาหายอยู่ก็จะมีพวกผักนะครับพวกผักเคียงเคียงยังก็ว่ากันไป
อืม
เป็นเมนูดิ ตามจริงเหรอแต่มันกินอยู่คลองกินอยู่แม่น้ำกินยังแซ่บกว่ากินอยู่ของอีกแต่ว่าได้ปลาไหมผมลองซิมมาแล้วค่ะเนี่ยเออแซ่บด้วยกัน
อืม
บ่ฮู้ว่าของเฮ็ดแซ่บบ่
<laughs> อร่อย
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิมแล้ว
บ๊ายบาย โอเค